ยายชอบอากาศธรรมชาติชอบที่สุด สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีแดดแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นร้อนเนาะ ยายออกมาย่างเล่นอยู่หลังบ้าน เป็นสีงามๆ แถวนี้ก็เขาเจ้าก็เอาไหล ยายทำความสะอาดแล้วรอบนึงบ่ไหวแล้วมันล่ามไปอากาศธรรมชาติ ย่างเข้าไปเล่น ว่าแล้วก็เห็นโอ้ยายเห็นต้นผักติ้ว ผักติ้วป่า ผักติ้วป่าย่างไปเบิ่งกันนะ ก็เลยมาซองเบิ่งยันเขาเอาขยะมาถิ่มกันเลยโอ้ยแมนอีหลี คนเนาะคนช่าง หลอกกัน ว่าแล้วก็เห็นโอ้ยายเห็นต้นผักติ้ว ผักติ้วป่า ผักติ้วป่าย่างไปเบิ่งกันนะ สมผักเสียนแซ่บหลายสายฟ้าเข้าไปหลบอยู่ในป่าแล้วลูกแม่เข้าบ้านก่อนนะแม่ไม่ไหวโอ้ยเนาะแม่กะสิลมตัวมายางของแข้งของขา แมวเอ๋ย นี่มาเบิ่งกัน บ้านยายเรียกหมักเบน แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาตำหมักเบนใส่อัน ใส่ผักอันสมผักเสียนเนาะแม่นบ่ คันยายแถวนี้แต่กี้ยาย เผาถ่าน ทุกมื้อนี้ไม่แล้วเพราะว่าโลกมันร้อน ยายมาเห็นอันต้นมะงอกมะแงกนี่ยายก็อดบ่ได้ยายอยากขึ้น ยายจะขึ้นไปนั่ง ยายชอบอากาศธรรมชาติชอบที่สุด แต่ว่าเปลี่ยนอะไรแต่ยังยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจำบ่ผิด ตำใส่สมผักเสียน งาม งามแถมมันของบ้านนี่เป็นหมากว่า ทำให้ เข้าแข้งเข้าขาหน้าเอ็นดู โอ้ยายยางบ่เทียง เพราะว่ายายปวดแขนปวดขาไปเบิดทุกมื้อแห้งหลายเนาะแล้วก็บ่มีน้ำมีนวลคือว่าล่ะ ครับผมอาหารอยู่ในบ้านครับอยู่กับคุณแม่ไม่มีครับ เลยมาซองเบิ่งยันเขาเอาขยะมาถิ่มกันเลยโอ้ยแมนอีหลี คนเนาะคนช่าง หลอกกันมักสักขยะไหมแต่บ้านเจ้าของก็บ่ได้สะอาดดอกว่าแต่ว่าก็บ่มักถิ่มเรี่ยราด โอ้ยลูกชายแม่ไปไหนมาลูกพนนั้นลูกชายก็ได้ยินเสียงแม่ แต่ว่าเปลี่ยนอะไรแต่ยังยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆต้นอันนี้นี่ ต้นหมาก หมากเงืองกนอ หมากเบน นะคะที่ติดตามรับชมยายน้อยพาเดินป่าค่ะ ป่าหลังบ้านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นะครับเปลี่ยนอะไรแต่ยังยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆมักขยะไหมแต่บ้านเจ้าของก็บ่ได้สะอาดดอกว่าแต่ว่าก็บ่มักถิ่มเรี่ยราด โอ้ยลูกชายแม่ไปไหนมาลูกพนน่ะลูกชายก็ได้ยินเสียงแม่ ต้นอันนี้นี่ ต้นหมาก หมากเงืองกนอ หมากเบน แล้วมาซองเบิงยันเขาเอาขยะมาถิ่มกันเลยโอ้ยแมนอีหลี คนเนาะคน ช่าง หลอกกันเพิ่นอิจฉากันตัว อยากย่านกันลีลีน ย่านได้เข้าใกล้แม่หลายติ โอ้ <laughs> มีอยู่เครือหนึ่ง มีอยู่เครือหนึ่งที่เป็นตาได้กินอยู่ สมพักเสียนแสบหลายสายฟ้าเข้าไปหลบอยู่ในป่าแล้วลูกแม่เข้าบ้านก่อนนะแม่ไม่ไหวโอ้ยเนาะแม่กะสิลมสตัวแม่ยางของแข็งของขา แมวเอ๋ยครับ เอาสายฟ้าก็มา <laughs> มีอยู่เครือหนึ่ง มีอยู่เครือหนึ่งที่เป็นตาได้กินอยู่ สกปรกเนาะกระสร้างเพิ่นดอกว่าเพิ่นมักจังสั้น กระทิมชาวบ้านเจ้าของแม่ละเนาะ <laughs> มาหาทิมแถวนี้ยายกับ ยายบ่มาด้วยเดี๋ยวแม่เข้าร่มก่อนลูกยายมาเบิ่งต้นกล้วยยายโอ้ยแต่ละต้นมันจะได้กินหรือแบบนี้ เบิ่ง <laughs> มีอยู่เครือหนึ่ง มีอยู่เครือหนึ่งที่เป็นตาได้กินอยู่ อยู่ในห้องแอร์นี่ไม่ชอบเลยนะเย็นเย็นดีแต่ไม่สบาย มันเย็นแต่มันไม่สบายมันไม่เหมือน แมวเหมียวแมวอีหลีล่ะ ลองเรียกแมวเหมียวเดี๋ยวก็มา แถวนี้ตะกี้ย่าย เผาถ่าน คู่มือนี้ไม่แล้วเพราะว่าโลกมันร้อน แมวเหมียวแมวอีหลีล่ะ ลองเรียกแมวเหมียวเดี๋ยวก็มา แถวนี้ตะกี้ย่าย เผาถ่าน คู่มือนี้ไม่แล้วเพราะว่าโลกมันร้อน เพิ่นอิจฉากันตัว อยากย่านกันลีลีน ย่านได้เข้าใกล้แม่หลายติ โอ้ จะว่าเปลี่ยนอะไร แต่ยังยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆจำบ่ผิด ตำใส่สมผักเสียน งาม งามแถมมันของบ้านนี่เป็นหมากว่า ตำบริเวณนี้เบื้องต้นนั่น ว่านจระเข้ยายก็มาปลูกไว้อยู่ทุกหม่อง แถวนี้ก็มี มันแดดเริ่มมาแล้วพอแต่ยายออกมาแดดกับเมียนมาโหลด <laughs> หุ่นลูกก็ได้ มานั่งเล่นกับน้องเหมียว น้องบุญชูแถวนี้ตะกี้ยาย เผาถ่าน คู่มือนี้ไม่แล้วเพราะว่าโลกมันร้อน สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีแดดแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นร้อนเนาะ ยายออกมาย่างเล่นอยู่หลังบ้าน จะว่าเปลี่ยนอะไรแต่ยังยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆสกปรกเนาะกระสร้างเพิ่นดอกว่าเพิ่นมักจังสั้น กระทิมชาวบ้านเจ้าของแม่ละเนาะ <laughs> มาหาทิมแถวนี้ยายกับ ยายบ่มา เข้าแข้งเข้าขาหน้าเอ็นดู โอ้ยายยางบ่เชียง เพราะว่ายายปวดแขนปวดขาไปเบิดทุกมื้อนี่แต่ว่าก็จักสิเป็นจังไดดอกว่า ถ้าเบิ่งใกล้ๆก็บ่ได้ เพราะว่า แถวนี้ตะกี้ยาย เผาถ่าน คู่มือนี้ไม่แล้วเพราะว่าโลกมันร้อน มักสักขยะแหมแต่บ้านเจ้าของก็บ่ได้สะอาดดอกว่าแต่ว่าก็บ่มักถิ่มเรี่ยราด โอ้ยลูกชายแม่ไปไหนมาลูกพุ่นน่ะลูกชายก็ได้ยินเสียงแม่บ้านยายเรียกหมักเบน แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาตำหมักเบนใส่อัน ใส่ผักอันสมผักเสียนเนาะแม่นบ่ คันยายพากันแลนมาทืดทืด น้องแมวนะคะเห็นแม่มาเขาก็มา นี่มาเบิ่งกัน เข้าแข้งเข้าขาหน้าเอ็นดู โอ้ยายยางบ่เชียง เพราะว่ายายปวดแขนปวดขาไปเบิดทุกมื้อแห้งหลายเนาะเราก็บ่มีน้ำมีนวลคือว่าล่ะ ครับผมอาหารอยู่ในบ้านครับอยู่กับคุณแม่ไม่มีครับ ต้นอันนี้นี่ ต้นหมาก หมากเงกนอ หมากเบน สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีแดด แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นฮ้อนเนาะ ยายออกมาย่างเล่นอยู่หลังบ้าน อากาศธรรมชาติ ย่างเข้าไปเล่น อยู่ในห้องแอร์นี่ไม่ชอบเลยนะ เย็น เย็นดีแต่ไม่สบาย มันเย็นแต่มันไม่สบาย มันไม่เหมือน นะคะ ที่ติดตามรับชมยายน้อยพาเดินป่าค่ะ ป่าหลังบ้าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มีอยู่เครือหนึ่ง มีอยู่เครือหนึ่งที่เป็นตาได้กินอยู่ แห้งหลายเนาะ แล้วก็บ่มีน้ำมีนวลคือว่าล่ะ ครับผม อาหารอยู่ในบ้านครับ อยู่กับคุณแม่ไม่มีครับ บริเวณนี้เบื้องต้นนั่น ว่านจระเข้ ยายก็มาปลูกไว้อยู่ทุกหม่อง แถวนี้ก็มี มันนะครับ เปลี่ยนอะไร แต่ยัง ยายก็ยังทำงานอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่ค่ะ แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ แดดเริ่มมาแล้ว พอแต่ยายออกมาแดดกับแม่นมาโลด <laughs>